สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเที่ยงวันแบบนี้นะคะก็เริ่มต้นกันวันทำงานนะคะแข่งสดใสแน่นอนนะคะและเที่ยงๆแบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะเปิดช่อง True Vision สี่สิบสอง นะคะและพบกับดิฉันเช่นเคยจันทร์ถึงศุกร์ค่ะกับจอยภัทรานิษฐ์โสพลอนันต์ชัยในรายการ RAMA Square ค่ะกับถนนสายสุขภาพทั้งสี่สายที่จะทำให้คุณผู้ชมกินดีอยู่ดีชีวิตดีและจิตใจดีนั่นเองค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่อยู่หน้าจอขณะนี้นะคะคุณสามารถที่จะรับชมผ่านไลฟ์สดๆค่ะผ่านทางแฟนเพจของ Rama Channel ของเรากันได้ตลอดทุกที่ทุกเวลาหรือว่าจะสามารถรับชมย้อนหลังก็ได้เช่นกันนะคะและในช่วงแรกของเรากับช่วงเปิดตู้เย็นแน่นอนทุกๆวันเรามีพระเอกของเรานะคะซึ่งก็มีเมนูสุขภาพด้วยนะคะที่จะมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆวันค่ะเพื่อเป็นไอเดียในการทำอาหารหรือว่าในสุดสัปดาห์นั่นเองค่ะวันนี้พระเอกของเราจะเป็นอะไรนั้นคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วไปเปิดตู้เย็นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงเปิดตู้เย็น
และนี่ก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะคะเห็นลูกน้ำตาลน้ำตาลกลมๆแบบนี้ผลเนี่ยคล้ายๆเข้ากับมะนาวลูกใหญ่ๆนะคะอันนี้มีชื่อว่าหล่อฮั่งก๊วยนั่นเองค่ะเป็นบรรดาสมุนไพรจีนที่คุณผู้ชมหลายๆคนคงจะคุ้นหูคุ้นชื่อกันดีอยู่แล้วนะคะวันนี้เราจะนำหล่อฮั่งก๊วยเนี่ยแหละค่ะมาทำเป็นเมนูสุขภาพซึ่งเป็นเครื่องดื่มนั่นก็คือเครื่องดื่มน้ำหล่อฮั่งก๊วยนั่นเองแต่จะไม่ใช่แค่หล่อฮั่งก๊วยอย่างเดียวนะคะเราจะใช้ส่วนผสมของดอกเก๊กฮวยด้วยเช่นกันค่ะซึ่งบอกเลยนะคะว่าทั้งหล่อฮั่งก๊วยแล้วก็เก๊กฮวยนี้เนี่ยมีสรรพคุณในเรื่องของการรักษาได้หลายโรคเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่าไปดูวิธีการทำเลยดีกว่าค่ะกับน้ำหล่อฮั่งก๊วยค่ะ
ช่วงเปิดตู้เย็นของเราในวันนี้กับเมนูน้ำหล่อฮังก๊วย ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ลูกหล่อฮังก๊วยฉีกเป็นชิ้นๆเศษหนึ่งส่วนสองลูก ดอกเก๊กฮวยอบแห้ง สิบห้ากรัม น้ำกรอง หนึ่งลิตร น้ำตาลทรายแดง หนึ่งร้อยกรัม ใบเตยหั่นท่อนหนึ่งใบ น้ำเปล่า วิธีการทำก็ง่ายๆค่ะ ต้มน้ำกรองพอเดือดใส่ลูกหล่อฮังก๊วย ต้มจนได้สีน้ำตาลที่ต้องการ ใส่น้ำตาลทรายแดง คนให้ละลายและเดือด ใส่ดอกเก๊กฮวย ใบเตย ต้มต่อประมาณหนึ่งนาที กรองด้วยผ้าขาวบาง ใส่แก้วพร้อมเสิร์ฟ จะกินคู่กับน้ำแข็งหรือแช่เย็นก็ได้นะคะ
ชมแล้วก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีทำนะคะคุณผู้ชมอาจจะเรียกว่าเป็นน้ำหล่อฮั่งก๊วยหรือว่าหล่อฮั่งก๊วยก็ได้เช่นกันก็ไม่ผิดนะคะก็แล้วแต่ว่าใครที่นิยมเรียกแบบไหนค่ะวันนี้จะเห็นแล้วว่าเรื่องของวิธีการทำไม่ยากแล้วก็สรรพคุณนะคะของสมุนไพรจีนอย่างหล่อฮั่งก๊วยหรือว่าหล่อฮั่งก๊วยเนี่ยบรรดาชาวจีนนะคะในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็นิยมกันมานะคะอย่างแพร่หลายเลยทีเดียวนะคะที่จะใช้เป็นเครื่องดื่มในการดับร้อนนั่นเองนะคะจนที่จะลุกลามกันมาแล้วก็มาเป็นที่นิยมในประเทศไทยเช่นกันค่ะวันนี้ค่ะสรรพคุณและก็ประโยชน์ของหล่อฮั่งก๊วยหรือว่าหล่อฮั่งก๊วยเนี่ยเขามีอะไรบ้างนั้นอย่ารอช้าเลยวันนี้นะคะเราได้เรียนเชิญนะคะคุณปิยานุชไมตรีจรนักวิชาการโภชนาการฝ่ายโภชนาการคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้พระเอกของเราก็คือหล่อฮั่งก๊วยหรือว่าหล่อฮั่งก๊วยนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เรามาพูดถึงเมนูของเราวันนี้สักเล็กน้อยค่ะ
อ่า เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินนะคะในเรื่องของน้ำหล่อฮั่งก๊วย
ค่ะ
หรือหล่อฮั่งก๊วยที่เรารู้จักกันดีนะคะ
ค่ะ
อ่า เมนูนี้ส่วนใหญ่เนี่ย ณ ตอนนี้นะคะ ก็เลยเอามาทำเป็นน้ำสมุนไพร
อ
นะคะ
ื
น้ำสมุนไพรโดย
ม
โดยปกติทั่วไป ถ้าเราดื่มน้ำหวานทั่วๆไป
ค่ะ
เราได้ประโยชน์จากน้ำตาล ก็คือพลังงานเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเราดื่มในน้ำสมุนไพรจีน อย่างเช่นมาจากน้ำหล่อฮังก๊วยเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะได้คุณประโยชน์ไปด้วย ในเรื่องของสารอาหาร สารพฤกษเคมีที่จะเจอได้ใน ในน้ำหล่อฮังก๊วยนี้นะคะ
อืมค่ะ
นอกจากจะให้ประโยชน์ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังให้ในส่วนของ ความชุ่มชื่นนะคะ แก้กระหายได้ในวันที่อากาศร้อนๆ แม้เราจะไม่ได้เติมน้ำตาลนะคะ
อื
สังเกตได้ว่าเรามีสรรพคุณค่อนข้างมากมายเนาะงั้น
มค่ะ ใช่ค่ะ
เรามาติดตามในเรื่องของประโยชน์นะคะ สรรพคุณของหล่อฮังก๊วยกันต่อไปได้เลยค่ะ
อืมนะคะอาก่อนอื่นเลยนะคะต้องบางคนเนี่ยรู้จักชื่อแต่ที่ทานๆไปไม่รู้ว่าหน้าตาผลมันเป็นยังไงเรื่องของรสชาติล่ะคะอาจารย์รสชาติการปรุงเรามีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างสำหรับเอ่อการทำน้ำหล่อฮั่งก๊วยหรือว่าหล่อฮั่งก๊วยเนี่ยล่ะคะ
โอเค โดย โดยรสชาติแล้วนะคะ งั้นขอเกริ่นถึงเรื่องรสชาติก่อนนะคะ
ค่ะ
รสชาติโดยส่วนใหญ่ของหล่อฮังก๊วยเนี่ย ถ้าเราทานในรูปผลสดเนี่ย รสค่อนข้างขมนะคะ
อืมค่ะ
เราก็เลยต้องเอามาทำเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ ใน ในแง่ของอรสชาติแล้วเนี่ยแล้วก็ขั้นตอนการทำ
ค่ะ
นะคะเราสังเกตว่าวัตถุดิบหรืออุปกรณ์ในการเตรียมเนี่ยค่อนข้างง่าย
ค่ะ
นะคะจัดเตรียมได้ง่ายใช้เวลาไม่นานเราสามารถที่จะปรุงใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะค่ะเราก็สามารถที่จะดื่มน้ำตรงนี้ได้เราสามารถดื่มได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็น
อืม ค่ะ
นะคะสามารถนำมาเป็นอาหารว่าง
อ
ให้กับ
ืม
สำหรับบุคคลที่ดูแลสุขภาพ
ค่ะ
รวมถึงคนที่กำลังควบคุมในเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะรวมถึงผู้ผู้ป่วยที่ควบคุมเรื่องระดับน้ำตาลโดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานได้นะคะส่วนเคล็ดลับนะคะโดยส่วนใหญ่อย่างที่เรารู้กันดีนะคะมันก็ค่อนข้างขมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเราสามารถที่จะปรุงรสโดยการใช้น้ำตาลทรายในกรณีที่เราสุขภาพดี
ค่ะ
เราอยากได้ความหวานความสดชื่นนะคะดังนั้นเราก็สามารถเติมน้ำตาลทรายในปริมาณเล็กน้อยได้นะคะ
อืม อื
อย่างที่รู้กันดีว่าถ้าเราดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลทรายในปริมาณที่มากเกินไป
มค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ตามมาก็คือโรคแทรกซ้อนหรือโรคเรื้อรังที่จะตามมาได้ในอนาคต
อืมค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเลยนะคะก็ยังแนะนำเช่นเดิมนะคะการบริโภคน้ำตาลควรบริโภคไม่เกินหกช้อนชาต่อวันนะคะ
หกช้อนชาต่อวันนะคะซึ่งปกติคนไทยนี่จะเป็นโรคอ้วนรวมตั้งแต่เด็กนี่คือจะ
หกช้อนชาต่อวัน
จะเยอะจะเกินกว่านี้ใช่ไหมคะแต่เราปริมาณห้ามเกิน
เกินค่ะ
หก ช้อนชาต่อวันจะดีที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะมีงานวิจัยออกมาแล้วค่ะว่าเด็กไทยนะคะมีการบริโภคน้ำตาลเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
ยี่สิบสาม ช้อนชาต่อวัน
ยี่สิบสาม ช้อนชา
ใช่ค่ะ
เป็นตัวเลขที่น่าตกใจ ซึ่งดิฉันก็เคยเป็นเด็กไปก่อน <chuckles> อาจจะเพลินๆ
ไอ้พวกเครื่องเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ค่ะที่เราดื่มโดยทั่วๆไปใช่ค่ะแค่หนึ่งขวดในปริมาณสองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ย
อ๋อเครื่องดื่ม น้ำอัดลมอะไรเนี่ยนะคะค่ะ ค่ะ
เราได้น้ำตาลถึงหก หกถึงสิบ ช้อนชาต่อหนึ่งขวดที่เราดื่ม
อ๋อ
ถ้าเราหันมาดื่มตรงเนี้ยแล้วเราสามารถทำได้เองเราก็สามารถที่จะปรุงรส
ค่ะ ค่ะ อืม
คำนวณในเรื่องของน้ำตาลที่จะเติมเข้าไปได้นะคะส่วนเคล็ดลับที่จะลดในเรื่องของความขมนะคะดังนั้นเคล็ดลับจริงๆก็ต้องเอาลูกตรงเนี้ยมาทุบให้แตก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะทุบให้แตกแล้วก็เอาไปต้มนะคะต้มด้วยเมื่อเดือดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็รีบปิดแก๊สทันทีเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานนะคะมันก็จะทำให้รสชาติของเนี้ยขมจนเกินไปไม่สามารถรับประทานได้
รีบปิดเลยนะคะ อืม ขมจนเกินไป นะ นะคะ
ค่ะ
อะ ก็ลองดูวิธีการทำแล้วกันนะคะ มาพูดถึงเรื่องสารอาหารบ้างดีกว่า อา ตอนนี้หลายๆคนคงอยากรู้แล้วว่าน้ำสมุนไพรเนี่ย พวกสมุนไพรของจีนที่ดื่มๆกันไปเนี่ย เขามีสารอาหารอะไรบ้างคะในลูกหล่อฮั่งก๊วยเนี่ยแหละค่ะ
ในเรื่องของสารอาหารเลยนะคะ
ค่ะ
มันไม่ค่อยมีอะไรที่โดดเด่น
อืม
ถ้าเทียบกับอาหารชนิดอื่นๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะแง่ในของคุณค่าสารอาหารหรือคุณค่าทางด้านโภชนาการ
ค่ะ
เพราะแทบจะไม่มีพลังงาน นอกจากว่าเราจะกินในรูปของผลสด
อืม อ๋อค่ะ
นะคะ ถ้าเรากินในรูปของผลสดสิ่งที่จะได้รับมากที่สุดก็คือวิตามินซี
ค่ะ
นะคะ แต่สิ่งที่มีประโยชน์มากเลยในหล่อฮังก๊วยที่เราสามารถพบได้ก็คือสารพฤกษเคมี
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไกลโคซาน
ค่ะ
ไกลโคไซด์นะคะ
ค่ะ
และซาโปนินนะคะอันนี้เป็นสาร
ค่ะ
antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อ นี่หน้าตาผลสดเราไม่ค่อยได้เจอเลยนะคะ <chuckles>
ใช่ค่ะหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ก็มีทั้งอันนี้นะ ไกลโคไซด์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไกลโคไซด์ และก็ซาโปนินนะคะ
อา
เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่พบได้ในหล่อฮังก๊วยนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนเรื่องของสรรพคุณล่ะคะ สรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ล่ะคะ ของหล่อฮังก๊วยนี่มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ในเรื่องของสรรพคุณหรือประโยชน์นะคะ
ค่ะ
ก็จะแบ่งออกเป็นสามข้อหัวข้อใหญ่ๆนะคะ หัวข้อแรกที่พบที่ในทางอุตสาหกรรมอาหาร
ค่ะ
นะคะ เอามาใช้เนี่ยก็คือเอาลูกหล่อฮังก๊วยนี่แหละค่ะมาสกัด
อืม ค่ะ
นะคะ เพราะว่ามีการมีงานวิจัยเกิดขึ้นแล้วว่าเมื่อนำมาสกัดเนี่ยค่ะจะให้สารให้ความหวานเมื่อเทียบกับน้ำตาลทรายเนี่ย
อืม
ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เท่า
ค่ะโอ้โฮ
ของน้ำตาลทรายที่ใช้นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็จะเอามาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนมหรือเครื่องดื่ม
ค่ะ อืม
เนาะ
นะคะ ซึ่งตอนแรกบอกว่าลูกของเขาขม แต่พอทำมา มันเป็นเรื่องของการสกัดนี่ให้ความหวานด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ มันสามารถให้ความหวาน ดังนั้นมันก็เหมาะสำหรับคนที่จะลดน้ำหนักค่ะ
อืม โอ้โฮ อันนี้
เพราะมันเป็นอาหารว่างที่ไม่มีพลังงาน
ปลื้มเลย ถ้าบอกว่าเอาใจสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ ลูกหล่อฮังก๊วยนี่ก็เป็นคำตอบ อีกคำตอบสำหรับคนที่รักในสุขภาพนั่นเอง ส่วนเรื่องของบทบาททางการแพทย์ล่ะคะ ของหล่อฮังก๊วยนี่เขามีอะไรคะอาจารย์
อ่าก็อย่างที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ บทบาททางการแพทย์ในเมื่อมันสามารถสกัดออกมาเป็นสารให้ความหวานที่มาจากธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกับน้ำตาลเทียมทั่วๆไปมันเป็นสารสังเคราะห์ ดังนั้นเราสามารถที่จะเอามาใช้ตรงเนี้ยในผู้ป่วยเบาหวาน
อืม ค่ะ
ที่มีอยากได้ความหวานแล้วไม่อยากให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
นะคะ ดังนั้นเราสามารถที่จะเอาในส่วนของที่สกัดออกมาเนี่ย
ค่ะ
มาให้ผู้ป่วยเบาหวานหรือสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักใช้
ได้เช่นกัน
ดื่มได้เช่นกัน
อ๋อคล้าย
นะคะ
ๆ กับ Stevia อะไรงี้ไหมคะ ใกล้ ๆ กันไหมคะ
ใกล้ๆค่ะ
ใกล้ ๆ กันเนาะ ข้อควรระวังล่ะคะ เรามีทั้งประโยชน์แล้วมีอะไร มีข้อควรระวังบ้างไหมคะ สำหรับการใช้หล่อฮังก๊วย
งั้นเดี๋ยวขอในเรื่องของในเรื่องของข้อควรระวังเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีประโยชน์อีกสองอย่าง
ค่ะ
นะคะ ในเรื่องของการแก้กระหาย
อ๋อ แก้กระหายอืม
แก้กระหายณที่นี้เนื่องจากมันเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็น
ค่ะ
นะคะ ดังนั้นสามารถช่วยในเรื่องของ การดื่มดื่มเพื่อแก้กระหายแก้ร้อนในนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะมันก็สามารถช่วยในลดอาการบรรเทาอาการไออะไรพวกนี้สังเกตว่าตอนนี้เขาจะเอาหล่อฮังก๊วยเนี่ยมาผสมในอาหารเสริม
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
หรือลูกอมอะค่ะเพื่อบรรเทา
ค่ะ ให้ชุ่มคอนะคะอา
อ่าให้ชุ่มคอ นะคะส่วนประเด็นที่สามอย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือในหล่อฮังก๊วยนี้นะคะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะในชื่อของไกลโคไซด์
ค่ะ ค่ะ
กับซาโปนินนะคะดังนั้นสองตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการป้องกันเกี่ยวกับการเกิดโรคมะเร็งได้ในอนาคต
ค่ะ อื
เนาะแต่เราก็ต้องดื่มในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ
ม เยอะ
นะคะถึงจะ
ถึงจะครอบคลุม
ถึงจะครอบคลุม
นะคะ
นะคะโอเค
แล้วก็ตะกี้ย้อนกลับมาก็คืออันนี้มีประโยชน์ไปแล้ว สาม ข้อ แล้วข้อควรระวังล่ะคะ ย้อนไปที่ข้อควรระวังได้ไหม ต้องระวังอะไรบ้างคะ?
ในเรื่องในเรื่องของข้อควรระวังก็คงจะคล้ายๆกับสมุนไพรตัวอื่นๆ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าถ้าเราดื่มมากจนเกินไปมันก็จะมีปัญหาได้สำหรับคนที่มีโรคประจำตัว
ค่ะ ค่ะ
หรือกรณีที่เรามีโรคประจำตัวแล้วเราต้องกินยาในปริมาณเยอะนะคะการที่เราดื่มพร้อมยาอันนี้แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์
อืม ค่ะ ดีกว่า
หรือเภสัชกรในการใช้อีกทีหนึ่งนะคะเป็นการเพื่อให้มันเกิดข้อประโยชน์สูงสุดกับเราเราเองนะคะแต่ในงานวิจัยก็มีการออกมาว่าถ้าเราสามารถสกัดออกมาเป็นสารให้ความหวานนะคะเราสามารถใช้ได้ทั้ง
อืม นะค่ะ อืม ค่ะ
ตัวเราเองไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเบาหวานได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อา นะคะ คุณผู้ชมคะ ก็ได้รับความรู้มากมายเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่บอกว่าสมุนไพรทุกตัวมีข้อดีแล้วนะคะ ก็ต้องมีข้อควรระวังก็คือเรื่องของการรับประทานให้เหมาะสมอย่างนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะสำหรับใครที่จดสูตรไม่ทันคุณสามารถจะเข้าไปที่แฟนเพจของเรานะคะ เข้าไปดูวิธีการทำวิธีการเตรียมว่ามีอะไรบ้างค่ะ หรือว่าจะรับชมย้อนหลังก็ได้เช่นกันนะคะ แต่วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ นักวิชาการโภชนาการฝ่ายโภชนาการคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล คุณปิยานุชไมตรีจรนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับหล่อฮั่งก๊วยนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูสุขภาพ เทรนด์สุขภาพเจ๋งๆนะคะ หรือว่าตอนนี้เขาคิดอะไรกันนะคะ หรือว่าเทรนด์สุขภาพแนวใหม่ในช่วงของ better to know ค่ะ